เอ้าครูยักษ์
ฮะ
บ่ตัดผมบ่
ไม่ตัดเลยเหรอ
มานั่งอย่างนี้นี่
นั่งอยู่นะ
โอ้ นั่งอยู่นี่ โอ้ สิมาจีบสาวบ่
แม่ง
ขยับเข้าไปจังหน่อยนะเออ โอ้มาจีบสาว
บ่มักดอกจอนฟ้อน
<laughs> ยังก็
บ่มักดอกจอนฟ้อน
เอ้าเป็นหยัง
อืม บ่
อ้ายบ่อยากอยู่กับน้องหวา
อยากอยู่อ้ายอยากอยู่นำอีหล่าล่ะ
แม่นบ่
แม่น
เออ
ก็ไปเมืองนอกเมืองนาก็เป็นไปได้อะอ้ายก็บ่อยากให้ น้องลามไปดอก คันน้องลามไปแล้วอ้ายสิอยู่กับไผ
ก็ยังว่าน้องก็คิดจั่งซั้นแหละ น้องจึงบ่อยากไป อีกอย่างน้องบ่ได้รักเขา น้องรักแต่อ้ายคนเดียว
อืมปากหวานเนาะ
อื ม
ปากหวานครับ
<laughs> โอ๊ย
ปาด ขาว เนี้ย อี อีอยู่บ้านคือบ่เป็นจั่งซี้น้อ ยอด ปาดมีขนขี้กะแร้พร้อม อู้ วาสนาดีแท้พญายันนี่ได้น้องเมียงาม
คนป่วยให้นี่มีคนมาหมักตัวอยู่บ่
หือ
ให้ให้อาจารย์ถามแน่ว่าตั้ง อันคนป่วยให้สินี่มีคนมาหมักอยู่บ่
โอ๊ย นับบ่ถ้วน
นับบ่ถ้วนเออนับบ่ถ้วน เอา แต่น้อยแม่เคยหยอกเทียบ่
บ่
ขี่ไล่หลายพี่น้องแม่เลยบ่หยอกจังเสีย สงกรานต์มีคนหดน้ำเดียวล่ะ สงกรานต์มีคนหดน้ำมีคนสาดน้ำใส่เสียบ่
อาบให้เลย
บ่โอ้ยแสดงว่าเพิ่นงามอยู่
ปู่บอกให้ข่อยมานอนน้ำเจ้า
หวยเป็นบ้าติ อีหัวโปกขาข้อก็ตายทนแล้ว
เออไอ้ข่อยข่อยนอนคนเดียวนึงหรอก ข่อยบ่นอนโดนดอก
บ่ได้บ่ได้ มันผิดหีดผิดคอง
โอ้ยไอ้เคยข่อยเสียดายสอยข่อยแหม่มันซื้อแพงแหม่
ปูจังไหนจังสิวางสั้นเดี๋ยวนี้
เอากะเราว่าจังสั้นแหม่เราบอกให้ไปนอนกับไอ้เคยเด้อบ่ให้กายมือนี่เราว่าจังซี่
ฮะ
เราบอกว่าบ่ให้กายมือนี่
บ่
แม่น
แหมสอยซื้อแพงปานไหนละบัดนี้
ไอ้กระแพงแล้วเนาะจักสามสี่หมื่นพุ่นแหละ
โอ้ยเนาะ
พันหนึ่งเขาก็ว่าแพงแล้ว
เย้ยเจ้าเสียงได้หาเล่าหูขาตายตัว
คันข่อย
มันยังบอกคือบ้านคือเมืองเขา
บอกว่าคันข่อยบ่บอกเจ้าบ่บอกขนาดนั้นเราก็บ่ฮู้ดอก
บ่แล้วไปใส่ได้เดี๋ยวนี้
เราเราไปหยังกะยาเราถอนไว้เคยข่อยนอนแป๊บเดียวนึงดอก
แป๊บเดียวเด้อ
เออก็แป๊บเดียวหันดอก
เออไอ้สิซอยดอกสนะ
ไปขั้นสั้น
ผู้ชายในอุดมคติหมายถึงผู้ชายที่ในสเปคของแตงโมนี่แตงโมมักผู้ชายประเภทใดล่ะ คนหน้าตาแบบใดคนหุ่นแบบใดคนนิสัยแบบใด
มาสเปก
เออ
มาสเปกออกบนห้ามบุรุษเต้าอะไรกันแล้ว
ฮะ
เอาบนนี้ห้ามบกันดุเต้าอะไรกันแล้ว
มันว่าจังไดยัน
เอาคนมีหำกันแล้ว
ว่าไง
ผมมีแนวไฟล่ะดอกฝากกล้วยเว้ยเว้ย
โอ้ย
ฝากกล้วยเอาไปกินใช้ยาเด้อล่ะเด้อเอาไปกินใช้ยาเด้อ
โอ้ย จานกันเลย ไม่ได้ซ้ำนี่ป่ะ
ไก่บ่ไก่บ่
ไม่ได้ซ้ำนี่ป่ะ
มีแต่ซ้ำนี่มึงจะเอาขนาดไหน
โอ้ยเนาะ
เอาเอาแย่กว่านี้บ่
ให้ค่ารถกันยังใครเนี่ยมาให้กล้วยอีกไหม
ไปแล้วก็อย่าไปรับขอให้น้องกลับคืนมาเถิดนา
ไปใส่ย่าแม่ไปแล้ว กลับโย
น้องอย่าลืมสัญญาจงกลับคืนมาหัวลำโพงเรา
ไปแล้ว
ไปละโชคดีนะ สบายดีสาวสวย
สบายดี
น้องแตงโมและน้องเมย์
สบายดี
น้องมีชื่อว่า
ชื่อว่าว่าติ
น้องมีชื่อว่า
น้องไม่ซื้อว่าแตงโม
โมแตง
แตงโมเป็น
ข้าพเจ้าว่าติ
เป็น พี่น้องครับสสองสาวนี่เนี่ยเพิ่นจะอยู่อ่าคนละแขวงนะครับ ผู้เสือลายๆนี่คนนี้นี่ เพิ่นเพิ่นจะอยู่อ่าชัยบุรีครับ
แขวงโซโย
ทางภาคเหนือของลาวพุ่นล่ะ
ไอ้ไม่ได้ไปปวดขี้
ยังกว่า ปวดชี้ โอ้สิท้ายคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังไป
โอ้ ย เนาะไอ้ยังเนาะ
แก้ผ้าคนนี้
โอ้ยเจ้าเลือดดิ
เอา เขาเสียให้เจ้าเอากางเกงเขาไปให้แก่ดูกให้ไหม เขาอ้วนขึ้นมันใส่บ่ได้
เป็นสักขีพยานให้เขาคนนี้ ลองตายแล้วฟื้นนะจ๊ะ สาธุสาธุ นอนลง นอน นอนลง
นอนลง
น้องแตงโม
นอนลง
เออคุมไว้
เวลาเวลาออกมาเลยจะบาด
จะให้ดูนะ ดาบของเราเป็นดาบที่คมมาก มีดของเราเป็นมีดที่ศักดิ์สิทธิ์ ฟันใคร ตายแล้วฟื้นแน่นอนนะจ๊ะ